กลับเข้าสู่เกมเนรมิตนะครับและคืนนี้นะครับแน่นอนครับจะต้องมีผู้ที่ตกรอบไปหนึ่งคู่แน่นอนจะเป็นใครนั้นไปชมกันครับ
ตอนนี้ไม่มีขาวแดงแล้วนะครับ ทุกคนเล่นเพื่อความฝันของตัวเองรอบนี้จะตัดสินด้วยการตอบคำถาม เราจะมีช้อยส์ให้ทั้งหมด4ข้อซึ่งจะเป็นคำตอบที่ถูก3ข้อ เมื่อคำถามเริ่ม คุณมีสิทธิ์จะตอบเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าคุณต้องการจะตอบ กรุณาเอาลูกบอล ทิ้งลงในกระทะ แต่ถ้าหาก มีการทิ้งพร้อมกัน เราจะดูว่า ลูกไหนลงก่อน ทำให้ทีมนั้นมีสิทธิ์ตอบก่อนตอบถูกเข้ารอบถ้าตอบผิดตกรอบครับเชิญพบกับคำถามครับ
กลับมาแล้วนะครับในที่สุดนะครับผมเป๊ะกนิษฐ์ก็ได้โผล่มาพบกับท่านแล้วนะครับไม่ได้อยู่สบายๆในสตูครับมาพบกับท่านถึงที่เลยนะครับแต่ไม่ได้มาพบเฉยๆนะครับมาพร้อมกับคำถามด้วย ซึ่งคำถามที่ผมจะถามนะครับก็มีอยู่4ช้อยด้วยกัน ง่ายๆเลย มีเพียงช้อยเดียวเท่านั้นที่จะผิด ถ้า ท่านตอบผิดก็ตกรอบไปเลย ง่ายๆโดยผมจะอ่านช้อยให้ฟังก่อน เมื่ออ่านช้อยเสร็จอยากจะตอบตอบไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยอ่านคำถามหรือจะฟังจนจบแล้วค่อยตอบก็ได้ แล้วแต่จะชอบ ทีนี้เรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับ ช้อยที่1
เอาละครับคุณไบรอนคุณซินดี้ ตัดสินใจ ที่จะตอบ โดยที่ คำถามยังไม่เริ่ม Choice ก็ยังไม่มี ถือเป็นการ ด้น Choice ตกลงคุณไบรอนกับคุณซินดี้เลือกที่จะตอบข้อไหนครับ Choice ข้อหนึ่ง คิดยังไงครับถึงตอบโดยไม่รอคำถาม
คิดว่ายังไงเราน่าจะมี 75% แล้วก็กลัวเผื่อคำถามเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวแบบไม่เสี่ยงเอาลอง ไม่รู้เหมือนกันลองดู
ผมว่าเป็นการกระทำที่ กล้ามากนะครับ โดยที่ไม่รออะไรเลย ไม่รอแม้กระทั่ง choice ขึ้น
กล้าหรือโง่เนี่ย
ไม่รอคำถามไม่เท่าไหร่นะครับนี่ไม่รอ choice ตอบข้อหนึ่ง ถ้าถูกนะครับ อยู่ต่อ ได้ทำความฝันต่อ ถ้าผิดกลับบ้าน อีก3ทีม ไม่เหนื่อยเลย เข้ารอบทันที คำตอบข้อที่หนึ่ง
ตอนนี้พวกเขามีโอกาส 75% ที่จะตอบถูก แต่ถ้าผิด พวกเขาตกรอบทันที
ถูกต้องครับ รอดรอดรอด เกิดมาผมเพิ่งเคยพบเหตุการณ์แบบนี้ ยินดีด้วยกับคุณไบรอนคุณซินดี้ คุณได้ไปทำความฝันของคุณต่อ เข้ารอบแล้ว1คู่นะครับ เหลืออีก2คู่ ถ้าพร้อม พบคุณเป๊ะครับ
ผมมาพร้อมกับปัญหาอย่างเดิม นะคำถามถามไปมี4ช้อยให้ตอบ ให้เลือก นะครับ ช้อยที่1อกไก่ ช้อยที่2หูช้าง ช้อยที่3หางหงส์ เหมือนไหม และช้อยที่4ฐานเท้าสิงห์ ฟังจากทั้ง4ชื่อที่เอ่ยมานั้นนะครับล้วนมีชื่อสัตว์เข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งทั้ง4ชื่อนั้นล้วนแต่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมไทยทั้งสิ้น ซึ่งก็แบ่งได้ออกมาเป็น3ประเภทด้วยกันมีอะไรบ้างนะครับบ้าน วัด วัง ซึ่ง หนึ่งในนั้นจะมาเป็นคำถามของเราครับ พร้อมไหมครับ คำถามนะครับ ใน4ชื่อที่เอ่ยมานั้น ชื่อใดบ้าง ที่เป็นชื่อเรียกส่วนประกอบของบ้านไทย
ไปแล้ว
ความรีบร้อนทำให้ลูกบอลของคุณชาญวิทย์และคุณจิรนันท์กระเด็นออกไป
แทบจะเวลาเดียวกันนะครับทั้ง3คู่ แต่ด้วยความรีบร้อน ผีผลาม ไม่ละเอียด ลนลาน ทำให้โอกาสของบางคู่ กระชอกออกไป สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ตอบ ได้แก่คู่ของคุณสรุตกับคุณดาเรศครับ ตอบถูก เข้ารอบตามคุณไบรอนคุณซินดี้ ถ้าตอบผิดนะครับ คู่ของคุณจิรนันท์คุณจันทรัตน์ และคุณลุงชันชัยคุณป้าสุวิญญา จะเข้ารอบ คุณสรุตคุณดาเรศครับ คุณจะตอบข้ออะไรครับ
ข้อ3ครับ
เลือกตอบข้อ3หางหง มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจครับ
ไม่มั่นใจ พร้อมจะรับผลนะครับ ผลของคำตอบ หางหง คือ ผิดครับ เสียใจด้วยครับคุณสรุตคุณดาเรศ คุณเจนันท์คุณจันทรัตน์คุณชาญชัยและคุณสุวิญญาเข้ารอบครับ
ยังดีครับ
ช่วยกันค่ะ
เกือบแย่
เนาะ
เราลองเลยค่ะ
พี่เสียใจด้วย
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูเด็กรุ่นใหม่
ค่ะหนูยังมีโอกาสเยอะเลยค่ะ
แต่พี่จริงๆแล้วพี่คิดว่าหูช้างผิดนั่นแหละ
มาถึงตรงนี้ ที่นี่ ไม่ใช่พื้นที่ของคนแพ้ครับ ความฝันของน้องทั้งสอง เรื่องบ้านที่จะทำให้พ่อแม่ มันจบลงแล้วครับ แต่อย่าทิ้งมันนะครับ จงนำความฝันนี้กลับไป ทำต่อ ให้สำเร็จ ให้เป็นจริง ผมเชื่อว่า น้องสรุตและน้องดาเรศ คงได้ประสบการณ์ จากที่นี่ ไปไม่มากก็น้อย ขอให้โชคดีนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจขยันขันแข็งนะครับทำงานแล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะตกรอบไปก็อยากจะฝากงานนี้ไว้ ให้ช่วยกันทำให้สำเร็จด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
ความผิดพลาดครั้งนี้ทำให้คุณสรุตและคุณดาเรศตกรอบในทันที ทีมสีขาวตอนนี้ เหลือเพียงคุณซินดี้และคุณไบรอนเท่านั้น สัปดาห์หน้าการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ติดตามตอนต่อไป ห้ามพลาด